เออ เออมีจุกออกมาไม่รู้เลยเรียกจะเรียกไอ้ผันไอ้แก้วดี
อะไรเร็วๆลุง
อ่ะ เนี่ยจะเริ่มเป็นฉันว่าเริ่มเริ่มน้องเริ่มเป็นตัวตนที่แท้จริงตอนนี้แหละ
อยากถามริวว่าตั้งแต่ก่อนเข้าบ้าน เอฟ จนถึงตอนนี้มีอะไรที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำบ้างแล้วอะไรที่ทำแล้วภูมิใจที่สุดรักที่สุด โอ้ยเอาจริงอะครับ เยอะเลยหลายอย่างหลายอย่างเลยที่เราเราทำเราอยากทำเราไม่ได้ทำอะไรเงี้ย อ่าเลือกเอาชิ้นใหญ่ก่อนแล้วกัน คือผมอยากดูแลคนที่บ้านได้ตอนนี้ทำได้แล้วนะ ซื้อรถซื้ออะไรแล้วเหลือบ้านอย่างเดียวที่ยังที่ยังขาดยังไม่ได้ซื้อ แล้วก็พวก ของเล็กๆเหรออ๋อยังอยากบวชอยากบวชพระมากเลยครับแต่ยังไม่ได้บวช อืมว่าจะอันนี้อันนี้บอกบอกล่วงหน้าไปเลยนะบอกด้วยเพราะว่าเผื่อมีเวลาเพราะว่าคุยกับทางออฟฟิศแล้วนะครับ คือน่าจะเป็นปีหน้าครับช่วงต้นต้นปี ยังไงก็ไปด้วยนะครับผม ไปได้นะฮะไปได้กันหรือเปล่าครับ แอฟริกานะฮะ
ไปไปไปบวชที่ ที่คงมียีราฟกวางแรดเนี่ยวิ่งกันหน้าขบวนน่ะไฮยีน่าตามแบบตีกลองอะไรเงี้ย
แต่ว่าอาจจะอาจจะไกลหน่อยนะครับผมอยากบวชอยู่ต่างจังหวัดเลยเงียบๆอะครับ
อ๋อ
เชียงใหม่ อยู่ในถ้ำลงไปลึกเลยอะฮะ
เออต้องต้องบวชบวชคือคือที่บวชเนี่ยต้องมีมีมีวัดที่มีครูประชาไงแต่แล้วเนี่ยถามถามก่อนพวกพี่เป็นเนรตรงเนี้ย
อ๋อ ใช่ เอาเหรอ
เออถามก่อนเออต้องมีครูประชา
เป็นเนรแล้วมีนมด้วยเหรอพี่
โอ้ยไม่ต้องพูดถึงพระอาจารย์ยังบวชได้เลยไอ้พระอาจารย์น่ะลูกศิษย์พี่
เอาเหรอ อ่าโอเคก็เนี่ยแหละครับตามนี้แหละครับที่บอกไปอยากบวชอ่า
อ่ะ ครับ อ๋อก็ยังไงเนาะให้พวกเราต้องต้องบอกก่อนนะต้นสัญญานะจะได้บอกบุญพวกเรานะอะไรเงี้ยเออบวกเออเออจะจะคิดถ้าเกิดบวชนะเออนิดนึงถ้าเกิดบวชคิดว่าจะอ่ะถ้าเกิดเข้าในในในรถพระธรรมจริงๆอ่ะคิดว่าจะบวชนานแค่ไหน
อ่า ได้ครับได้
อืม
ใจอ่ะตั้งใจไว้สักเก้าวันครับแต่ว่าถ้ามันแบบถ้ามันดีจริงๆอ่ะมันสงบจริงๆก็ก็คงจะยาวอ่ะ
อืม อ่าถูกต้องนะเออเก้าปีเนี่ยไม่ไม่คือบางทีเราเราคิดไปเป็นปีสองปีอย่างเงี้ย
ใช่
มันไม่ได้นะของพวกเนี้ยเก้าวันก็ด้วยวาระงานต่างๆต้องออกมาผลิตผลงานแล้วก็นะเรามีหน้าที่เก้าวันแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ครับก็
ครับ
ยังไงขอน้อมนำนะพี่ยินดีที่จะเอ่อให้หนูขี่คอตอนเนี่ยปวด